สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องนะครับผมหูฟังยี่ห้อนี้เลยนะครับ PLEXTONE G23 นะครับผมอันนี้เป็นหูฟังหลักร้อยนะครับประมาณ200กว่าถึง300นะครับแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับก็ไปดูกันได้ข้างล่างนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมหูฟังจาก PLEXTONE นะครับอันนี้เป็นหูฟังเกมมิ่งนะครับเป็นหูฟังที่ PLEXTONE ส่งมาให้ทดลองใช้นะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับกล่องเดี๋ยวมาดูลักษณะตัวกล่องนะครับผม อันนี้ข้างหน้ากล่องนะครับ อันนี้ข้างหลังนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีหลายภาษานะแต่ว่าไม่มีภาษาไทย อันนี้เป็นหูฟังเกมมิ่งนะครับเขาก็จะมีท่อนำเสียงมาให้เรา2ท่อนะครับสีดำกับสีเขียวนะครับสีเขียวก็จะเป็นพวกเกม Mobile Legends นะครับพวก เกมที่ไม่ต้องการพวกเสียงปืนมากนะครับแต่ว่าสีดำก็จะเป็นเกมพวกเน้นเสียงปืนนะครับก็อย่างอื่นก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแจ็ค 3.5 นะครับ แล้วก็มีไมค์ในตัวนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเขาเรียกอะไร anti noise ก็คือลดเสียงน้อยนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับกับหูฟังเกมมิ่ง ยี่ห้อ PLEXTONE G23 อะไรมันจะหล่น มานะครับอุปกรณ์ที่ได้มาก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็จะมีตัวกล่อง แล้วก็จะมีตัว พวกเขาเรียกอะไรลูกยางเหรอ ลูกยางอันนี้มีแถมมาให้2ไซส์นะครับแล้วก็ติดไอ้ตัวนี้ อันหนึ่งนะครับเป็นเขาเรียกอะไรซิลิโคนเลย ก็เรียกไม่ถูกนะครับ ก็นิ่มๆนะครับผม เป็นซิลิโคนแล้วแต่หูใครหูมันนะครับก็ไปเปลี่ยนกันเอานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนีบนะครับ ก็คือใส่สายนะครับแล้วก็เอาไว้หนีบปกเสื้อนะครับผมแล้วก็มีตัว แจ็คนะครับสำหรับไว้เสียบกับคอมนะครับเราก็เอาตัว แจ็ค 3.5 ตัวนี้นะเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีพวกใบรับประกันนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานที่เราอ่านกันทุกวันทุกวันคู่มือก็ ประมาณนี้ นะครับ คู่มือนี้ไม่มีภาษาไทยนะก็ไปอ่านภาษาอังกฤษกันแล้วกันนะครับหรือไม่ใครเก่งก็ไปอ่านภาษาจีนนะ นี่รับประกัน1ปีนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวหูฟังพระเอกของเรากันมาตัวท่อนำเสียงก็จะอยู่ ด้านล่างนะครับแล้วก็อันนี้หูฟังอยู่ด้านบนนะครับ มาดูหูฟัง หูฟังหูฟัง หูฟัง จากที่ดูแว็บแรกก็สวยเหมือนกันนะครับ อันนี้หลุดมาแล้ว อันนี้ท่อนำเสียงท่อนำเสียงก็ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นรูๆคือรูเฉยๆนี่แหละ แล้วก็เขาก็ใช้นวัตกรรมอะไรของเขานี่แหละแล้วก็ผลิตออกมาให้ ย่านเสียงมันต่างกันนะครับ วางไป ตัวท่อนำเสียงก็จะมีตะแกรงเล็กๆอยู่ ตรงนี้นะครับเอาไว้กรองอันนี้ตัวหูฟังนะครับ แจ็ค 3.5 ก็จะเป็นลักษณะแบบหักมุมอย่างนี้นะครับ นี่ตัวหูฟังของเรานะครับ ในตรงนี้ก็จะมีสี ฟ้าสวยดีนะครับตัดกับสีดำ ตรงนี้ก็จะมีเหล็กดูดนะครับ เอาไว้ดูดปึ๊บปึ๊บ เทไปอย่างสายนี่ก็ยาวประมาณเขาบอกมาว่า 1.2 เมตรนะครับก็คือ120เซนติเมตรนะครับสายนี่มันจะเป็นแบบ แบนๆนะครับข้อดีของแบบแบนๆผมว่านะก็คือว่าเวลาเราใช้เนี่ยมันจะไม่ค่อยพันกันนะครับ เดี๋ยวลองกำนะครับ ป้าบเข้าไป พันไหมไม่พัน เพราะเราไม่มีแบงค์พันป้าด นี่นะครับเวลาเราใช้นะครับเรากำยัดใส่กระเป๋ากางเกงเอาออกมาวางปุ้ม แกะใช้ได้นะ ตัวสายก็จะเป็นสีดำแล้วก็เป็นแบบแบนนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็จะมีที่ปรับวอลลุ่มนะครับก็คือเพิ่มลดเสียงนะครับแล้วก็มีตัวไมค์นะครับ ไอ้ตรงนี้กดได้ปั๊บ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  เพิ่มลดเสียงก็ ประมาณนี้นะครับไม่ใช่เป็นแบบ หมุนๆนะครับอันนี้ก็คือแบบว่าอย่างนี้นะครับเป็นขีดนะครับเราก็ปรับไป ปรับไปนี่คือบวกนะครับ อันนี้คือลบลดเสียงนะครับอันนี้ก็ วางสาย อะไรประมาณนี้ก็คือตรงนี้จะเป็นตัวไมค์นะครับ มานะครับเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนตัวท่อนำเสียงดูกันบ้างนะครับว่าจะต้องเปลี่ยนยังไงนะครับขั้นแรกนะครับเราก็ต้องแกะไอ้จุกหูฟังนี้ออกนะครับ จุกยางเนี่ยแกะออกมา แล้วก็มันจะมีท่อนำเสียงอันเก่าอยู่แล้วนะครับเป็นสีดำนะครับเราก็ต้องถอดอันนี้ออกก่อนนะครับโดยการหมุนมันออกมานะครับหมุนหมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนมันออกมาเสร็จก็จะเป็นท่อนำเสียงอันสีดำลักษณะมันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับไอตัวท่อนำเสียงสีเขียวเนี่ยมันจะมีความบางกว่าแต่ว่าไอตัวท่อนำเสียงสีดำเนี่ยมันจะออกหนาๆกว่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนสีเขียวดูบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ไขเข้านะครับอันนี้ก็ไขตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนมันเข้าไปนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปลองอีกทีนะครับว่าใครชอบอันไหนนะครับมันก็จะเสียงแตกต่างกัน นะครับจากที่เขาแจ้งมานะครับก็ไขไปให้สุดนะครับบางทีมือมันลื่นก็ไขไม่สุดนะครับก็ต้องหาตัวช่วยนะครับ พอไขสุดแล้วเราก็เอาจุกใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วครับ การเปลี่ยนท่อนำเสียงนะครับเพื่อนๆก็ไปลองดูนะครับว่าท่อนำเสียงตัวไหนเหมาะกับเพื่อนๆนะครับแต่ที่เขาแนะนำก็คือว่าท่อนำเสียงสีดำจะเหมาะกับเกมที่ประเภทพวกใช้ปืนอะไรพวกเนี้ย นะครับแต่ไอ้พวกเนี้ยเป็นเกมน่าจะเป็นเกมทั่วไปที่ไม่ได้เน้นปืนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกลับไปเป็นอันสีดำ แล้วก็จะไปเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เกมที่ผมจะใช้เล่นนี่ก็คือว่าเป็นเกม PUBG นะ เกมอื่นผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ PUBG ก็ไม่ถนัดหรอกแต่ก็คือเล่นบ่อยกว่าเกมอื่นนะครับเกมอื่นเนี่ยมันไม่ค่อยได้เล่นก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปเทสกันเลยนะครับผม โอเคใส่เสร็จแล้ว โทรศัพท์ที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว Redmi Note 10S นะครับในการมาทดสอบตัวสาย PLEXTONE G23 นี่นะครับผมถ้าเกิดใครมาใหม่ๆเสียงมันไม่ออกก็อย่าลืมเพิ่มลดเสียงอันนี้นะครับผม หูฟังมันก็จะมีเขียนบอกไว้นะครับว่าทางซ้ายหรือทางขวานะครับเพื่อนๆก็ไปดูกันเอานะครับมันจะมีบอกตัว R กับตัว L นะครับ ไอตัวนี้เป็นแบบตัว L ก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับเล่นดีกว่าแบบไอที่สาย 3.5 มันจะเป็นแบบยาวๆออกมานะ เดี๋ยวจะลองโหมด Arena ก่อนนะครับ มาเดี๋ยวมาลองหูฟังนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนเสียงหูฟังนี่เดี๋ยวไปลอง ดูวิดีโออีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะบันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับ ผมใส่หูฟังผิดข้าง
Team match, let's go.
Form up on me.
โอ้เรียบร้อย โอ้โหดู ยังไม่ได้ยิงอะไรเลย เฮ้ย ใครยิงข้างหลัง โอ้โหยิงไม่ทัน เอ้าทำไมไม่ยิง หน้าจอมันเล็กเหมือนกดไม่ถนัดเลย
Cover me! Nice shot! Reloading!
Blue team victory!
เรียบร้อยชนะเฉย นะครับเดี๋ยวผมจะลองเป็นกระบอกเสียงสีเขียวดูมั่งนะครับผมนี่นะครับผมเปลี่ยนเป็นกระบอกเสียงสีเขียวแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน2ตัวนะครับว่าจะต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่นในโหมดอันเดิมนะครับ
Cover me! Expired! Kill! Kill!
Blue team victory!
มาเรามาพูดถึงเรื่องตัวท่อนำเสียงสีดำกับสีเขียวนะครับที่ผมได้ลองตัว PUBG Mobile นะครับลองเปลี่ยนดูทั้งสีดำแล้วก็สีเขียวนะครับก็ เสียงก็ไม่ได้ต่างกันมากนะผมว่านะก็คือว่าสีดำเนี่ยมันจะเน้นเสียงแคบๆหน่อยนะครับแล้วก็เน้นเสียงที่ปืนหน่อยนะครับแต่ว่าสีเขียวเนี่ยมันจะเหมือนกับเสียงที่กว้างกว่านะผมว่าอย่างนั้นนะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเสียงมันจะ ใสๆกว่านะครับผม ก็แล้วแต่คนชอบนะครับส่วนเสียงของไมค์นะครับก็ไม่ได้เก็บเสียงดีมากนะครับแต่ก็เสียงพอได้นะครับเดี๋ยวมาลองกันนะครับ เดี๋ยวมาลองหูฟังนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับมันก็จะมีแสๆหน่อยๆนะครับ อันนี้คือเสียงจาก
ส่วนเสียงหูฟังนี่เดี๋ยวไปลอง
ไมโครโฟนเลยนะครับ
ดูวิดีโออีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะบันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับ
โอเคนะครับหูฟัง plextone นะครับก็คุ้มในราคาของมันนะครับเพื่อนๆก็ลองไปจัดหาดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับลิงก์ที่สามารถไปซื้อหูฟัง plextone G23 ตัวนี้ได้นะครับผมก็หูฟังราคาไม่แพงนะครับคุณภาพก็อยู่ในความเหมาะสมของราคานะครับก็เสียงก็ใช้ได้นะครับถ้าซื้อมาเล่นเกมอะไรพวกนี้ ก็อย่าไปเปรียบเทียบระดับหูฟัง1,000 2,000 3,000นะครับก็เหมาะสมในราคาของมันนะครับเสียงที่เวลาเราอัดลงไปเนี่ยก็ดีในระดับหนึ่งแต่ก็ยังมีเสียงที่แบบเสียงมันแสๆอยู่มั่งนะครับเสียงมันจะไม่ใสเลยนะครับผมก็ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆมีข้อมูลอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย